Tippmann ในตำนานครับที่ผมเคยเอาจุ่มน้ำ ตอนนี้เอาไปโมมาใหม่แล้ว ไม่น่าเชื่อ
โอเคปืนเคลียร์
เมื่อกี้เนี้ย มันมีปลอกเหมือนบุบอยู่ข้างในอ่ะแต่ปืนอ่ะยังทำงานได้อ่ะ
อ่าฮะ อ๋อเมื่อกี้ปอกค้าง
แต่ปืนแม่งทำงานได้คืองงมากเลยอ่ะ Tippmann แม่งสุดยอด เฮ้ยต๊อปมาใกล้ๆเลยพี่ ผมจะให้ดูข้อดีของ Tippmann นะ เมื่อกี้เนี้ยที่ผมบอกว่า
อ่า
ลูกกระสุนค้างอยู่ในรังเพลิงไอ้ปลอกกระสุน
ปอกปอกปอก
ค้างอยู่ในรังเพลิงแต่มันยังทำงานได้อันนี้ดูนะครับลูกเลื่อนปิดไม่ได้นะ ผมก็สงสัยเอ๊ะทำไมมันทำงานได้ ดูนี่ดูนะดูนะ ปลอกมันขึ้นไปอยู่ข้างบนเงี้ยแล้วเนี่ยมันยังยิงไงเห็นปะ มันยิงได้เนี่ยแล้วพออย่างเงี้ย เนี่ย มันทำงานได้อะ เนี่ย
เออ
ดูดิ นี่ไงอันนี้ทำงานไม่ได้
เออ ไม่มีช่องอยู่บนนะ
เดี๋ยวเห็นปะ
เออ
เนี่ยแล้วผมเดียว
เออ ตลกดี
ไม่มันเจ๋งอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมยิงเห็นผมเห็นปลอกมันค้างอยู่ข้างบน
<laughs> อ่า
นัดหนึ่ง
ก็ดูสภาพปอกดูสภาพปอก
นี่
เออ นั่นแหละ
Tippmann ของเขาดีจริงๆ เจ๋ง